สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการต่อจอโน้ตบุ๊กนะครับแล้วว่าให้มันลิงก์หน้าจอ ไปที่ iPad เราได้นี่ไปแผ่ได้หรือว่าไปที่มือถือเราได้ครับตอนนี้ผมก็เลยลิงก์ไว้เลย3จอครับผมนี่ครับ บางทีนะครับบางทีก็คือเราอยากจะ เล่น จอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแล้วพอดีจอมันไม่พอใช่ไหมพอจอไม่พอ มันใช้งานก็เลยไม่ค่อยสะดวกครับเราก็เลยเนี่ย ใช้เอาจอ iPad และจอมือถือแล้วมันเป็นจอสำรองในการที่จะแสดงผลจากหน้าจอคอมของเราได้ครับจะให้ดูนี่มันทำอย่างนี้ได้นี่ให้ดูอันนี้คือหน้าจอเดสก์ท็อปของผมนะผมก็จะสามารถเลื่อนข้ามมานี่ได้เลยเห็นไหม เห็นไหมเลื่อนข้ามมานี่เสร็จแล้วก็เลื่อนข้ามมานี่อีกเห็นไหม นี่ครับ เราก็เลยใช้งานได้3จอครับไอจอเล็กๆเราก็ไว้เปิดเพลงฟังได้เงี้ยครับ เช่นผมจะเปิดเพลงฟังผมก็จะมาฟังจอเล็กๆนี่จอเล็กๆจอนี้ นี่ จอนี้ก็เอาไว้ฟังเพลงไป เห็นไหม นี่ครับปิดเปิดเสียงอะไรได้ครับ อันนี้ก็ใช้จอ iPhone นะครับจริงมันใช้ได้ทั้ง iPhone และ Android เลยนี่จอนี้ก็เอาไว้ฟัง iPhone ส่วนจอนี้ก็ทำเหมือนรวยครับทำเหมือนรวยทำมาเช็คหุ้นเช็ค Bitkub เล่นๆเหมือนมีตังครับอันนี้ คือ <laughs> เอาไว้ดูหุ้นดูอะไรเงี้ยเหมือนรวยครับ ส่วนจอนี้ก็ทำไว้แบบว่าซื้อของออนไลน์อย่างเงี้ย โดยประมาณนี้ครับวิธีการทำนะครับก็เข้าไปที่แอปตัวนี้ก่อน เอาหายแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมโหลดอยู่ นี่ครับไปที่เว็บมันก่อนครับ เว็บตัวนี้ครับ มันชื่อว่า Desk อะไรวะ SpaceDesk นี่ครับชื่อเว็บไซต์มัน SpaceDesk เราก็เข้าไป Download กันก่อน ก็ไปเลือก Download ที่มันตรงกับรุ่นของเราครับรุ่น Windows ของเรา นี่ครับหน้าไปที่ Download อันนี้เป็น Windows 11 นะครับผมก็โหลด Windows 11 มา พอโหลดเสร็จมันก็จะให้ติดตั้งครับแล้วก็ติดตั้งปกติตาม ที่เราติดตั้งครับพอติดตั้งเสร็จมันจะอัตโนมัติเลย มันก็จะขึ้นแอปขึ้นมาอยู่ตัวหนึ่งครับนี่ซึ่งเป็นแอปตัวนี้เลย ขึ้นมา และจากนั้นเราก็ไปโหลดแอป ในตัวมือถือหรือแท็บเล็ตของเราครับ แอปเดียวกันเลยแล้วเราก็เปิดเข้าจากนั้น มันจะขึ้นมาบอกว่าให้เราเลือกมันจะคือ พอเราโหลดพร้อมกันหมดทุกเครื่องแล้วนะ ไอตัวเนี้ย มันจะทำเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ครับโน้ตบุ๊กเราจะทำเป็นตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวหลัก แล้วพอเราโหลดไอ แอปนี่มามันก็จะขึ้นบอกอยู่ว่าเราจะเข้าร่วมกับไอตัวเซิร์ฟเวอร์โน้ตบุ๊กของเราไหมเนี่ย พอเข้าปุ๊บมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยแล้วเราก็ไปตั้งค่า ตั้งค่านิดหน่อยครับแค่ว่าเหมือนว่าตั้งค่าหน้าจอนะครับเนี่ย ตั้งค่าหน้าจอ นี่ครับตั้งค่าหน้าจอว่าจะเอาจอแบบไหนจอ1จอ2จอ3จะเป็นแบบไหน ได้หมด ก็ยังไงก็ ไปลองใช้ดูครับที่สำคัญฟรีด้วยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ฟรีด้วยก็ทำให้มันดูหรูๆหล่อๆอย่างนี้ได้ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไงทิ้งลิงก์ไว้ให้ Download กันไปลองใช้ดู ไปแล้วครับสวัสดี